จากผู้รับสู่บริบทใหม่ของการเป็นผู้ให้ เกิดเป็นเรื่องราวการส่งต่อความยั่งยืน เพื่อเราและเพื่อโลก
ขวดพลาสติกก็มีค่า
ให้เธอนะ คนที่หนาวทางนู้น
ขอบคุณเน้อตี้คิดถึงเฮา
ไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 24
โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ก็เดินทางมาถึงปีที่ 24 เราส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกที่ผลิตมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลไปให้พี่น้องผู้ประสบภัยหนาวแล้วกว่า 800,000 ผืน
คาราวานผ้าห่มผืนเขียวออกเดินทางสร้างรอยยิ้มและไออุ่น ส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกแก่ผู้ประสบภัยหนาวไปยัง 15 จังหวัด 242 อำเภอ ทางภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ
และปีนี้ยังเป็นปีแรกในโครงการจากผู้รับสู่ผู้ให้เป็นการรวบรวมขวดพลาสติกมากกว่า 400,000 ใบนำกลับมาให้โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว เพื่อจะเอามาถักทอเป็นเส้นใยทำเป็นผ้าห่มผืนเขียว เอาไปส่งมอบให้พี่น้องที่ประสบภัยหนาวในจังหวัดอื่นๆ
ไม่คิดว่าขวดพลาสติกจะมาทำเป็นผ้าห่มได้ค่ะ
ความรู้นี้หนูก็ได้บอกกับคนในชุมชน ซึ่งคนในชุมชนก็คัดแยกขยะ แล้วก็รอวันนี้เพื่อมอบให้กับไทยเบฟ
เด็กก็จะเห็นคุณค่านะครับในสิ่งที่จะมอบให้และเกิดแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะได้ทำความดี
เป็นการแบ่งปันไออุ่นจากผู้ประสบภัยหนาวซึ่งกันและกันเอง พบแรงจากผู้รับเป็นผู้ให้ส่งมอบความปรารถนาดีไปยังทั่วพื้นที่ของประเทศไทยเลยครับ
มากกว่าความอบอุ่นคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน